きらめく汗がこぼれるのさ。覚えて
Kita goyang lagi bro.
ただろう
โอเคครับขอสวัสดีท่านผู้ชม โอเคครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะครับ STTK Channel นะวันนี้เราจะมาเล่นเกมเออเป็นเกมที่มีกระแสฮิตในช่วงนี้นะครับก็คือ Cyberpunk นั่นเองครับผมได้ทำการซื้อมานะครับก็อยากเล่นมากๆนะวันนี้ก็เป็นบุญหูบุญตามากที่จะเล่นเกม Cyberpunk กันนะครับน้องๆเออก็จะเห็นพี่เล่น Cyberpunk แล้วแต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับคลิปนี้ก็เดือนหนึ่งกว่าจะลงนี่เป็นคลิปแรกของปีใหม่นะครับเย้ คนภูมิใจครับตอนแรกผมว่าผมจะมาตอนปีใหม่แหละแต่ก็ ติดธุระไม่ว่างครับอืมก็วันนี้ก็ได้ซื้อคอมมาใหม่ไงเออก็อยากเล่นไซเบอร์พง Cyberpunk อย่างเงี้ยก็ซื้อมาทำแต่ก็ซื้อมาที่เรียบร้อยแล้วก็อยากเล่นวันหนึ่งนะเออก็ไปเดี๋ยวเราจะไปดูเลยแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าเพิ่งไปดูช่วยกันกด ช่วยการกดไลค์ก่อนนะครับกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ก่อนที่จะไปดูนะครับก็ขอสักสิบไลค์ก็พอแล้วเออแล้วก็กด sub นะครับถ้าไม่กดพี่โกรธนะก็ก็ตอนนี้ก็แบบ ยอดที่ดูเยอะกว่ายอดกด sub อีกนะครับต้องหลายเปอร์เซ็นต์เลยคนดูแบบดูไม่กด sub ต้องเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโอ้โหก็เสียใจนะครับกดให้ผมหน่อยเถอะขอร้อง <laughs> อ่ะเอางี้ถ้าใครอยากให้ผมลงคลิปทีๆคลิปนี้ขอสักสิบไลค์พอโอเคนะเอออุตส่าห์ซื้อ Cyberpunk ให้เล่นด้วยเนี่ยโอ้ซื้อมาเลยนะอุตส่าห์แบบ อุตส่าห์จะมา cast Cyberpunk ให้ดูก็ขอหน่อยเหอะเออลงทุนนะคลิปเนี้ยนะปะสามสองหนึ่งนี่นะครับเกม Cyberpunk นะครับโอ้โหซื้อมาในราคาฟรีนะครับในราคาศูนย์บาทนะ <laughs> กูจะโดน dislike แทนไลค์ไหมนะ <laughs> โอ้ นี่นะครับเอ้ย Cyberpunk นะเนี่ยเวอร์ชัน เวอร์ชันจีนแดงนะอันนี้ นี่นะมีลงมีรถด้วยเออเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนเปิดเสียงก่อน นี่เห็นป่ะเสียงรถนี่เป็นไง Cyberpunk <laughs> สองศูนย์สองศูนย์แปดแปดนะอันนี้ <laughs> เอ้ยขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมล่ะเออแบบแล้วอะเนาะ คนละหนึ่งไลค์พอละมั้งใช่ไหม เออ <laughs> โอ้อาขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับก็อย่าโกรธผมเลยผมทำคลิปสนุกสนุกเล่นเฉยๆนะเออ หนึ่งไลค์ก็ยังไงก็ถึงแหละสิบไลค์ถ้าถึงสิบไลค์ก็เดี๋ยวลงคลิปถี่ๆให้เลยโอเคไหมสมมติสิบไลค์ปั๊บก็ถี่ประมาณเดือนนึงอะลงอีกที หยอกนะครับ เออ ถ้าสิบไลค์เดี๋ยว เออ ถ้าถึงสิบไลค์นะ ผมจะลงคลิปวันเสาร์เลย วันนี้วัน วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันศุกร์นะ วันเสาร์ก็คือพรุ่งนี้ ถ้าลงคลิปนี้ภายในวันศุกร์ ก็ถ้าถึงสิบไลค์ก็ลงคลิปพรุ่งนี้เลยวันเสาร์ แต่ผมจะมาดูนะครับ มันไม่ถึงหรอก เฮ้ย พูดเล่นนะครับ ต้องถึงนะ ต้องถึง สู้ๆนะครับ ผม ผมเชื่อมั่นในตัวทุกคนนะครับ <laughs> ที่มา cast ไม่ใช่หรอก เพิ่งคิดไอเดียได้ไง ก็ไม่มีอะไรคิด เสียงดังว่ะ เฮ้ย <laughs> โอเคนะปาเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ ผมก็มี quest อยู่นะ ก็คือฆ่าสัตว์ประหลาดนะครับ เออ เกมนี้มันก็ออกแนว cyberpunk ก็ไม่รู้ดิ ผมก็ไม่รู้ เป็นเหมือนไอ้เกมอะไรที่มันเป็นแบบซอมบี้เห็ดอะ เออ ประมาณนั้นมากกว่านะครับ แต่ก็มีแนวคล้ายๆ cyberpunk นะ เออ เพราะโปรไฟล์บอกงั้น <laughs> เห็นโปรไฟล์เลยมาเล่น เออ มานะปาเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเล่นเลยฮะ เออ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปรับ quest ก่อน quest มันจะอยู่ที่บอร์ดนะครับ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวพาไปบอร์ดก่อน กด V เพื่อดู quest ก็ได้นะ นี่บอร์ดจะอยู่ตรงนี้ฮะ เมืองที่เราเกิดจะอยู่ เมืองอะไรไม่รู้ ทาวเฮล มั้งนะ เราน่าจะอยู่ทาวเฮลนี่ เราเกิดน่าจะมาเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นบอร์ดนะ เกมนี้บอร์ดก็เอาไว้รับ quest นะครับ นี่ก็จะมี quest ได้เลือกนะ mining เอ่อ อันนี้ quest ไปเอา pickaxe แล้วก็ไปขุดนะ อะไรประมาณนี้ โอเค แต่ตอนนี้ผมรับ quest มาแล้วนะครับ ก็คือเป็น quest เอ่อ border crossing นะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ไม่รู้เรื่องอะ อืม นี่ มันให้ค่า เอ่อ mountain นะ เหมือนเป็นปีศาจนะครับ mountain ที่ถือปืนนะ เอ่อ สิบตัว ตอนนี้ข้ามหนึ่งแล้ว อันนี้ก็ไปขุดอะไรไม่รู้ หก dig spot อันนี้ไม่รู้ขุดอะไรก็ไปที่เมืองนะ Citizen แล้วก็กลับมาเอา quest มาส่งนะครับ เออ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำ quest เลยแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เสียเวลา เออ กดไอเพื่อดูของได้นะครับ ตอนนี้ผมมีปืนนะ ไม่รู้ได้มาตอนไหน ก็ใครที่อยากเล่นนะ ลิงก์ใต้ใต้คลิปนะครับ แต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ลองไปดูเมืองแล้วกันถ้าใครอยากมาเล่นนะครับ แต่ เออ แบบนี้น่าจะสำหรับคอมเท่านั้นนะครับ ก็คือแบบกินสเปคมากๆเลยนะ แบบนี้ใช้ได้เลย นี่นะ เรามาถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น เออ นี่นี่ใกล้ๆเมืองเลย จะเป็นพวก spawn พวกปีศาจนะ mountain นี่ มันเป็นตัวอะไรไม่รู้อะเหมือนซอมบี้ก็ว่าได้นะ เดี๋ยวนะ ให้ดูใกล้ๆ เฮ้ย แต่มันตีเจ็บใช้ได้ นี่นะครับ คุณภาพระดับกราฟิกแบบ เอช ดี เอช ดี เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเบาเสียงได้ป่ะ ผมรู้สึกว่ามันเสียงดังครับ วิ ชิบหาย นี่มียาดรอปด้วย อุ๊ย แต่มันจะมาอีกอ่ะ ผมขอปิดเสียงเลยแล้วกัน ผมรู้สึกแบบมัน มันเสียงดังป่ะวะ เออ เดี๋ยวไงก็ในคลิปเดี๋ยวผมก็ไปใส่ sound อีกที sound เพลงนะครับ ก็โอเคประมาณนี้กัน อันนี้ก็มันจะมีอยู่สองประเภทนะ ประเภทแรกก็จะเป็นเหมือนตัวที่เรายิงไปเมื่อกี้ เป็นเหมือนซอมบี้ปกติ ประเภทสองก็คือ เป็นตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ย เป็นเหมือนตัวระเบิดนะ นี่ตัวนี้ถ้าเวลาตายมันก็จะระเบิดออกมา เอ้ย ชิบหายแล้วกระสุนหมด ชิบไก่แล้วทุกคน ชิบแล้ว อย่าหยุดนะ อย่าหยุดเดิน อย่าหยุด เฮ้ย ผมได้อะไรมา คัมมอน ฮาร์ดดิส มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เพื่อน รถใคร รถผู้ใด รถไม่มีคน ชนได้ไหมเฮ้ย ชนไม่เข้า ไปแล้ว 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 นี่นะ กลับเมืองกันดีกว่า อ่ะ มาเดี๋ยวผมพาทัวร์เมืองอีกครั้งแล้วกัน ก็จะมี gun shop นะ สามารถซื้อพวกปืน เอ่อ อาวุธกระสุนได้นะครับ ก็ร้านนี้เลยเนาะ เออ ก็ถ้าใครอยากให้ผมอัดแบบนี้ก็สิบไลค์ ขอแค่สิบไลค์พอนะ เออ ไม่เอาอะไรมาก ไม่ใช่หรอก ก็อยาก cast ให้น้องๆดูไง เออ ผมแบบใจดีอยู่แล้ว โอเค ไปเดี๋ยวเราซื้อ สักวันนี้ แล้วเราก็จะเก็บเงินกันนะครับ ตอนนี้มีกระสุนอยู่ เออ เท่าไหร่ ห้าร้อย เย้ พอดี พอดี <coughs> แบบนี้น่าจะเป็นแนวแบบเนื้อเรื่องมากกว่านะ แต่มันก็ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่แบบนี้ก็ผมว่าใช้ได้อยู่นะ แต่แค่คนเล่นน้อยนะครับ ก็อุดหนุนเขาด้วย มาเล่นแมปเขาก็ต้องโปรโมทให้เขานิดนึง เออ มา ไป ไปแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เจอ เอ่อ ตัวประเภทที่สามเลยนะครับ
โอเคนะตอนนี้เรากำลัง
ตามหาตัวประเภทที่สามเนี่ยก็คือ gunner นะ ก็ quest เราเองนะ ไม่รู้สึกเหมือนไม่มีเลยอะเฮ้ย น้ำนี้มันโดนได้ไหม ได้ เออ มันจะมีจุด จุดหนึ่งนะที่มันโดน เอ้ย นี่ไง นี่ประเภท gunner นะ ประเภทที่สามนะ ซึ่งยิงแรงไหมก็ใช้ได้ นี่ ตาย โอเคนะ น้ำพวกนี้ก็โดนได้ มันจะมีบางจุดที่โดนไม่ได้ คือแบบน้ำสารเคมีนะครับ โอเค ได้ยินเสียง เฮ้ย ตู้อะไรอะ คืออะไรอะ เดี๋ยว อืม เราต้องตามหา gunner ครับ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย gunner เฮ้ย ยิงแรงมากเฮ้ย ถ้าตายผมก็ เงินจะ drop นะครับ <laughs> ทันไหมอ่ะ ไม่ทันเหรอ เอ้ย ตายแล้ว ก็เงินเงินน่าจะ drop ด้วยนะครับ เออ ก็ ทำไมวะ <laughs> ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอเคนะครับ ก็ ไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ก็เอาว่าเป็นว่า อี พี หน้าเราจะมาทำ quest อีกสอง quest ที่เหลือกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบเซิร์ฟเซิร์ฟเนิร์ฟๆอยู่นะครับ เออ ก็ถ้าใครอยากแบบอยากให้คลิปนี้แบบลงแบบลงถี่ๆลงนะครับ หลังจากคลิปนี้ไปก็กดไลค์ให้ถึงสิบไลค์นะครับ ขอแค่สิบไลค์พอ เออ ถ้าพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สำหรับนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ เปิดฉากด้วยการซื้อ เอ เค นะนะนะก่อนก่อนไปเดี๋ยวโชว์ เอ เค แป๊บนึง นี่ เฮ้ย เท่เหมือนกันนะเนี่ย